เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ให้เพื่อนๆร่วมรับชมภาพเหตุการณ์จริงครับ
ลุกอาจารย์ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆอาจารย์ดูใกล้ๆ
สาธุนะครับสาธุนะครับ นี่ครับนี่ครับคือระหว่างรอยต่อนะครับเราได้ทำการเชื่อมปิดนะครับปิดเพื่อความสวยงามไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่คือชั้น2นะครับแล้วก็นี่คือดอกบัวที่ รองรับความสวยงามให้กับเพชรด้านบนนะครับ นี่ครับคือความสวยงามนะครับตอนนี้เราได้ถวายเป็นที่เรียบร้อยนะครับอนุโมทนาสาธุทุกทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านครับผม ไปเลยครับ